ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ต้อมชาแนลนะครับแนะนำการทำ ต้มจับฉ่ายนะครับใส่ซี่โครงไก่นะครับผมอ่าหม้อนี้นะครับไม่เกินหกสิบบาทนะครับผม ครับมาดูเคล็ดลับง่ายๆนะครับอ่าสูตรเข้มข้นนะครับเหลือเชื่อนะครับหม้อนี้นะครับสูตรเข้มข้นจับฉ่ายซี่โครงไก่นะครับผม อ่านะครับ ครับมาดูผักกันเลยนะครับวัตถุดิบก็จะมีไชเท้านะครับไชเท้าเอ่อแครอทแครอทมีอยู่แล้วนะครับซื้อเฉพาะไชเท้านะครับแล้วก็ เอ่อผักกวางตุ้งนะครับคะน้านะครับผมแล้วก็ใบขึ้นช่ายนะครับผมกะหล่ำปีนะครับหนึ่งหัวนะครับผมอันนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับมาหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆพอประมาณอย่างนี้นะครับและซี่โครงไก่นะครับซี่โครงไก่สองตัวนะครับ หนึ่งกิโลนะครับยี่สิบบาทนะครับผมอ่านี่ก็ล้างด้วยเกลือนะครับขยำด้วยเกลือให้ทั่วแล้วก็ล้างทำความสะอาดเหมือนเดิมนะครับผม อ่าแล้วก็รากผักชีนะครับกระเทียมพริกไทยเม็ดขาวดำนะครับอ่าพริกไทยรากผักชีเรามีอยู่แล้วนะครับผม อ่าเฉพาะผักก็สามสิบกว่าบาทนะครับทั้งหมดนะครับแล้วก็ซี่โครงไก่ยี่สิบบาทนะครับเป็นห้าสิบบาทนะครับ ก็ผมก็ตีเป็นหกสิบนะครับประมาณนั้นครับจริงๆแล้วไม่ถึงหกสิบนะครับ อ่านะครับอ่านี่ครับหั่นให้เรียบร้อยนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวจะลงมือทำกันเลยนะครับผม อ่าอีกสิบบาทก็ผมตีว่าเป็นค่าพวกเอ่อพริกไทยกระเทียมนะครับเครื่องปรุงประมาณนั้นนะครับผม อ่า เพื่อนๆครับก็เป็นมื้อประหยัดนะครับชวนทำทานกันในครอบครัวนะครับผม อ่ารับรองอิ่มอร่อยได้ทั้งวันเลยนะครับอ่านี่ครับหั่นผักเรียบร้อยแล้วครับ เอ่อซี่โครงไก่ก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่พอสมควรนะครับเพราะว่าเราจะไปตุ๋นนะครับไปต้มให้มันเปื่อยนุ่มนะครับผม อ่านี่ครับอ่ามาโขกสามเกลอกันเลยนะครับผม ครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยเม็ดนะครับอ่าแล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนะครับผม อ่าตำให้เอ่อหยาบพอควรนะครับผม อ่าแรงมีแรงเท่าไหร่นะครับใส่ไปไม่ต้องยั้งนะครับผมอ่าเสร็จแล้วนะครับผมอ่ามาทำการผัดกันเลยนะครับตั้งน้ำมันนะครับอ่าใส่น้ำมันนิดๆนะครับตั้งกระทะ เปิดไฟ ครับอ่านี่ครับผัดให้หอมเลยนะครับผม ครับสีสันน่าทานมากเลยครับจะสังเกตว่าความหอมนี่ทะลุจอเลยนะครับ <laughs> สูตรเด็ดนะครับสูตรเด็ดนะครับผม ก็สมัยก่อน ตาผมบอกว่าต้มจับฉ่ายไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับแต่สำหรับสูตรผมนี่ผมจะใส่น้ำตาลนะครับผม เพิ่มความหอมกลมกล่อมนะครับ จับฉ่ายจริงๆแล้วไม่ต้องใส่น้ำตาลใส่เป็นเกลือแทนนะครับ ให้มีความเค็มนะครับผม ตาผมเคยสั่งไว้นะครับผม อ่าอันนี้ก็ผัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่โครงไก่ไปผัดเลยนะครับผม ครับโครงไก่ที่เราล้างแล้วนะครับ ใส่ลงไปผัดนะครับอ่าผัดคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับผม อ่าหอมมากเลยครับสามเกลอผมตำใหม่ๆสดๆนะครับผม นี่ครับอ่ามีความสะอาดมากเลยนะครับ เนื้อไก่ผมนะครับผม เพราะเราล้างอย่างดีนะครับผม อ่าจากนั้นใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวไปหน่อยนะครับผม หรือใครจะใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะครับอ่าอันนี้เป็นสูตรใส่น้ำตาลนะครับผม อ่าผัดให้หอมเลยนะครับผม ครับแล้วก็ส่วนในหม้อเราก็ตั้งน้ำพอประมาณนะครับ ตั้งน้ำแล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดลงไปหน่อยนะครับผม อ่านี่ครับ อ่าส่วนในกระทะก็ยังผัดอยู่นะครับ อ่าน่าทานมากเลยนะครับผม ก็จะนึกนึกถึงนะครับช่วงตรุษจีนนะครับ ก็จะนำเอ่อไก่ที่เราไหว้นะครับมา มาผัดประมาณนี้นะครับผม <laughs> อันนี้ครับเติมด้วยเครื่องปรุงนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับผม อ่าแล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสและก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ครับแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับผม อ่าซีอิ๊วดำก็ใส่ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ครับหอมเลยนะครับหอมนะครับอ่านี่ไก่ก็ใกล้จะเริ่มสุกแล้วนะครับ ครับใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนะครับผมอ่าเพิ่มสีสันนะครับ แล้วก็ตามด้วยผักนะครับ ผักที่มีความหนาหน่อยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับผม ครับผัดคลุกเคล้าไปนะครับผม ครับได้ที่แล้วนะครับ ใส่กวางตุ้งลงไปเลยนะครับ กวางตุ้งนะครับกะหล่ำปีนะครับ ใส่ไปได้เลยนะครับ ใบขึ้นช่ายนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ จับผัดคลุกเคล้าครับ เดี๋ยวผักก็จะเขาเรียกว่าสลดนะครับ ยุบตัวลงนะครับผม พอยุบตัวแล้วเราก็ใส่ผักเพิ่มไปอีกนะครับ เพราะว่า เมนูนี้จะใช้ผักเยอะนะครับ เพราะว่าเวลาต้มแล้วมันก็จะยุบตัวนะครับผม เวลาเราต้มให้มันเปื่อยนะครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ จานนี้นะครับ มีประโยชน์ด้วยนะครับ ราคาประหยัดด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ครับชวนพ่อครัวแม่แม่ครัวนะครับ มือใหม่นะครับ ลองทำทานกันนะครับ สูตรนี้นะครับผม ครับนี่ครับใส่ผักมาให้หมดเลยนะครับนี่ครับยุบตัวแล้วนะครับพอเราผัดไปเรื่อยๆนะครับ
<laughs> สั่นเลย
อ่าจากนั้นก็ตักใส่หม้อเลยครับหม้อที่เราตั้งน้ำไว้นะครับ นี่ครับจะประมาณนี้เลยนะครับผม ช่วงนี้ก็เปิดไฟแรงอยู่นะครับเปิดไฟแรงต้มไปเรื่อยๆนะครับ พอสักพักหนึ่งครับค่อยหรี่ไฟอ่อนเป็นการตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้เป็นไฟแรงอยู่นะครับ อ่านี่ครับเคล็ดลับของผมนะครับอ่าเรียกว่าอร่อยเข้มข้นเลยนะครับ อ่าเพราะว่าเราใส่ สามเกลอนะครับที่เราโขลกนะครับผัดกับไก่ให้หอมนะครับแล้วก็ตามด้วยผักนะครับผม ครับสำหรับสูตรนี้ก็จะใส่น้ำตาลด้วยนะครับผม อ่านะครับผม นี่ครับเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับด้วยไฟแรงอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ครับจากนั้นก็ตามด้วยหรี่ไฟอ่อนๆนะครับอ่านี่ครับอันนี้ยังไฟแรงอยู่นะครับ พอผักเริ่มเข้าที่นะครับ เราค่อยหรี่ไฟอ่อนเป็นการตุ๋นไปเรื่อยๆให้เปื่อยนุ่มนะครับผม เป็นเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่มีประโยชน์นะครับ ครับอิ่มท้องราคาประหยัดและอร่อยนะครับผม ครับมีความหอมนะครับอ่า นะครับผม นี่ครับคนให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่ครับได้ที่แล้วนะครับใกล้จะได้ที่แล้วนะครับผม ครับชิมรสชาตินะครับอ่า ขาดรสชาติอะไรก็เติมไปเลยนะครับชอบรสชาติอะไรนะครับผมแต่ละท่านนะครับอาจจะ ชอบรสชาติไม่เหมือนกันนะครับอ่านะครับ เครื่องปรุงก็บอกไปแล้วนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจนะครับ กับเมนูอร่อยๆวันนี้นะครับต้อมก็พยายามจะทำเมนูให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าวันนี้ทานอะไรนะครับผม อ่าก็จะแนะนำสูตรเด็ดให้เพื่อนๆนะครับผม อ่านี่ครับตักใส่ชามแล้วนะครับอร่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆครับเมื่อมองจากตาก็รู้นะครับว่าเป็นยังไงครับรสชาติต้องอร่อยแน่ๆเลยใช่ไหมครับ นะครับอย่าลืมนะครับทำทานในครอบครัวนะครับผม ครับมาลองมาทานกับผมก็ได้นะครับรับรองอร่อยเด็ดเลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ